ผมออกจากกรุงเทพในบรรยากาศที่ร้อนระอุ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นเส้นเดิมที่ผมเคยใช้นั่นก็คือ เส้นบ้านโพแปลงยาวเพื่อจะเข้าสู่ อำเภอเกาะจันทร์ของจังหวัดชลบุรี เมื่อเข้าสู่จังหวัดชลบุรี ผมก็เจอกับเมฆฝน ที่ตั้งเค้ามาอยู่ไกลๆ และรู้สึกว่า ผมจะต้องเปียกแน่นอน แต่ก็ยังดันทุลังเพื่อจะขับรถต่อไป ทั้งๆที่รู้ว่าเราต้องเปียก ระยะหลังในการเดินทางผมเริ่มชินกับการเปียกฝนในระหว่างที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์ ซึ่งคนที่นั่งอยู่ในรถยนต์ ห้องแอร์ก็คงจะไม่รู้ว่า คนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเปียกฝนจะเป็นอย่างไร หลายๆคนอาจจะคิดว่าเราบ้า และไม่คิดว่า เราเนี่ย จะเปียกและ จะแห้งเมื่อไหร่ แต่ความจริงแล้ว ทุกคนที่ใช้ชีวิตอยู่บนมอเตอร์ไซค์ก็ย่อมรู้ดี ว่าเราต้องเปียกฝนบ้าง หรือร้อนแดดบ้าง แล้วก็หนาวบ้าง แต่ทุกคนก็ยังอดทนอยู่เพื่อสัมผัสกับบรรยากาศของธรรมชาติ ได้อย่างเต็ม 100% มากกว่านั่งอยู่ในห้องแอร์และไม่รับรู้อะไรเลย พอฝนเริ่มตกลงมาผมก็เก็บโทรศัพท์ GPS ที่นำทางสำหรับ จุดหมายปลายทางแรกของวันนี้ไว้ในกระเป๋า เพื่อไม่ให้โทรศัพท์เปียกไปมากกว่านี้ และเพื่อไม่ให้โทรศัพท์ พังก่อนที่มันควรจะเป็นถึงกาลเวลา สุดท้ายผมก็ต้องจอดรถลงก่อน เพื่อหาเสื้อกันฝนมาเตรียมใส่ไว้ก่อน
เลือก ดีครับ เรือกันฝน คือมาจากฉะเชิงเทรานะร้อนมาตลอดทางเลยครับ เพิ่งจะมาเปียกเอาตรงนี้แหละ ข้างหน้าฝนน่าจะตกหนักนะ
เดินทางออกมาอีกไม่เท่าไหร่ไม่กี่ร้อยเมตรฝนก็ตกลงมาอีกครั้งหนึ่ง จุดหมายปลายทางที่เราจะไปนี้ไม่รู้อะไรเลย
เรามาอยู่กันที่ปั๊มปตท.บ้านเกาะโพนะครับ ก็คือฝนตกหนักมาก แล้วก็ตอนนี้ก็ พักก่อนดีกว่า เพราะว่าจุดหมายปลายทางที่เราจะไปยังอีกตั้ง 28 กิโล ตอนนี้ก็ น่าจะ บ่าย 2:30 เลยนะ เราอาจจะเปลี่ยนจุดหมายปลายทางเอาตอนนี้ก็ได้ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับผม โอเค นี่เป็นครั้งแรกที่เรามาที่ อำเภอเกาะจันทร์นะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลย ผมก็ไม่เคยมาที่นี่มาก่อน แล้วก็ไม่เคยมาเที่ยวที่เกาะจันทร์มาก่อนครับ ไม่น่าเชื่อเลย ผมเป็นคนที่มาชลบุรีบ่อยที่สุด บ่อยอย่างกับบ้านตัวเอง แต่ผมไม่เคยมาอำเภอเกาะจันทร์ ข้าวหน้าเป็ดเป็นยังไง ข้าวหน้าเป็ด โอเค หน้าชัดหลังเบลอ ตอนนี้ก็คือมันจะมีกฎหมายใหม่ที่บังคับใช้ในไทยนะครับ เกี่ยวกับการ แบบถ่ายรูป หรือถ่ายภาพอะไรเงี้ย แล้วก็ไปติดหน้าคนอื่นเงี้ย ถ้าเขาแบบ รู้สึกว่า เขาไม่พอใจหรือเกิดความเสียหายเงี้ย เขาสามารถ ฟ้องร้องเราได้อะไรประมาณนี้เลย
อำเภอเกาะจันทร์ห้อมล้อมด้วยบ้านเรือนเก่าๆปะปนกับบ้านเรือนสมัย ใหม่กลางๆผมออกมาจากตัวอำเภอเกาะจันทร์ แล้วก็เข้าสู่เส้นทางชนบทอีกครั้งหนึ่ง ฝนได้โปรยปรายลงมาอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าเราจะมีเสื้อกันฝน ที่บางหรือว่าหนาแต่สุดท้ายเราก็เปียกอยู่ดี แต่หลายๆคนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์ท่ามกลางสายฝนก็อาจจะไม่แคร์สิ่งนี้สักเท่าไหร่ เพียงแค่ระวังไม่ให้เรารู้สึกว่า มันอันตรายกับตัวเราหรือลื่นจนมากเกินไป ความเร็วที่ใช้ก็คงต่ำลงเรื่อยๆ ฝนตกหนักขึ้นมาเรื่อยๆ จุดหมายปลายทางแรกของเราได้เปลี่ยนไปอีกครั้งหนึ่ง ผมตัดสินใจที่จะหาแวะพักในจุดที่เรียกว่า เป็นที่ร่มสักที่หนึ่งก่อนที่จะเดินทางไป ซึ่งผมก็ตัดสินใจที่จะมาที่นี่ อ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโรธร
เสียงฝนตกอาจจะดังมากนะครับ ตอนนี้ก็คือผมติดอยู่ที่ข้างอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโรธรนะครับ น่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอเกาะจันทร์นะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าไปดูชมดูอ่างเก็บน้ำนะครับ ฝนตกหนักสุดๆตอนนี้คงต้องพักก่อนนะครับ คือเปียกหมดแล้วตอนนี้ รูปเปียกได้ไง เสื้อกันฝนก็ใส่ งงมากเลย คือตอนนี้ฝนเริ่มเบาลงแล้วนะ แต่ว่าฝนก็ยังตกอยู่นะครับ เราเริ่มเห็นบรรยากาศรอบด้านเลือนลางขึ้นมาเรื่อยๆ ผมวางกล้องแล้ว ผมอยู่ข้างๆอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโรธรนะครับ ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำที่น่าจะใหญ่ที่สุดในอำเภอเกาะจันทร์แต่ไม่รู้ว่าเป็นใหญ่เป็นอันดับที่เท่าไหร่ของจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ที่ใหญ่ๆชลบุรีก็น่าจะเป็นที่อ่างเก็บน้ำบางพระ แต่ว่าผมคิดว่าที่นี่ก็น่าจะใหญ่ติด1 ใน 3นะ เดี๋ยวค่อยไปดูข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับ ที่เขาเลี้ยงแพะนะครับ มีคนดูแลอยู่ด้วย แพะก็อยู่ขึ้นบนบ้านเลย ตรงนี้ก็ทำเป็นรูปของรถไฟนะ แต่ผมไม่รู้ว่าจุดประสงค์เขามีไว้ทำอะไร เพราะว่ามันรกมากเลยคืออาจจะเป็นที่คนมาถ่ายรูป แล้วก็อาจจะเป็นมันมีทางเข้าไปอะเหมือนว่าให้เปิดร้านขายของนะ แต่คือมันอาจจะไม่ได้พัฒนาต่อก็เลยทำให้งบประมาณตรงส่วนนี้ต้องขาดหายไปนะเพราะฝนเริ่มซาลงแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปเดินชมเขื่อนแล้วโหดีใจมากเลย แต่ยังตกอยู่นะครับ รออีกนิดนึง
เราเริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์และเดินทางอีกครั้งหนึ่ง ไม่กี่ร้อยเมตรเราก็จะเข้าสู่อ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโรธร ซึ่งน่าจะเป็นครั้งแรกที่เราเดินทางมาที่นี่ เพราะผมไม่เคยมาอำเภอเกาะจันทร์เลย ผมเดินทางเข้ามาเรื่อยๆก็เจอทางที่มันปิดอยู่ และคิดว่ามอเตอร์ไซค์น่าจะเข้าไปไม่ได้ ก็เลยลงมาด้านข้าง เพื่อจะหาทางที่จะเดินเข้าไป หรือจะเอามอเตอร์ไซค์ขี่ไต่สันเขื่อนเข้าไปก็ได้ แต่ว่าดินตรงนี้เหลวมากๆเลย ทำให้เรารู้สึกว่า รถเราจะจมลงไปในโคลนซะแล้ว สุดท้ายผมก็ตัดสินใจที่จะจอดรถดูข้างๆนี้ดีกว่า แล้วลองเดินเข้าไป การเดินก็ยากลำบากมากเลย กว่าจะเข้ามาได้ เราก็เจอคนที่เขาทำงานอยู่ที่นี่นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเขาขายของอยู่
ลงมาได้
อ๋อ มอเตอร์ไซค์มาไม่ได้ครับ
มาไม่ได้นอกจากคนทำงานก็รถเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจงาน อืมอ๋อก็ตรวจแล้วก็ไปรักษา
ให้ทางเข้าฝั่งนู้นมันปิดไง
ใช่ไอ้ฝั่งนั้นประตูที่หนึ่งอะเหรอ
เขาไม่ให้ผ่านไง มอไซค์ใช้จักรยานได้
ประตูที่หนึ่งมันมีกองหินกองทรายป้อมยามมันยังไม่เสร็จ
อ๋อเราคือเรามาเที่ยว
ที่ เออ
อ่างเที่ยวเขื่อนเงี้ยเราจะไปตรงอ่างเก็บน้ำไอ้ตรง
ขึ้นไปประตูสอง
นู้นน่ะก็คือเราเอารถเข้าไม่ได้เราต้องเดินอย่างเดียวใช่ไหมครับ
เดินแล้วก็มันจะส่วนมากจะเป็นจักรยานกับนักวิ่ง
ออกกำลังวิ่งจอด พอเราจอดไว้ไอ้ตรงทางลงเราออกกำลังวิ่งเล่น
ขี่รอบเขาได้
ได้
แล้วก็เดินลงมาเล่นถ่ายรูป
มันปิดประตูทางเข้าเลยอ่ะ
ขี่รถมาได้แต่มันแบบว่าก็มีเงื่อนไขว่าจักรยานเขาไม่ให้เราเอารถลงมานอกจากคนทำงาน
โอเคทุกคนทริปนี้อาจจะไปต่อได้ไม่ค่อยดีนะครับสำหรับเกาะจันทร์ที่นี่มาครั้งแรกก็เจอฝนตกเลยแต่ไม่เป็นไรเราก็ถือว่ามาบินล้างแบตโดรนนะครับเพราะว่าโดรนนี่ไม่ได้บินมาประมาณเท่าไหร่อ่ะเกือบ20 วันแล้วนะ ใช้ไม่ได้ใช้เลยเดี๋ยวมันจะแบตเสื่อมไปก่อนนะครับ ความกว้างใหญ่ของที่นี่ก็ผมไม่ได้ถ่ายทั้งหมดนะครับเพราะมันกว้างจริงๆ ถ้ามานี่ไม่ควรมาฝนตกนะครับเพราะว่าอะไรนะคือมันเป็นทางแบบรอบเขื่อนรอบอ่างเนี่ยมันกว้างมากมันเป็นทางวิบากนะแล้วชาวบ้านก็จะมาแบบตกปลาหาหอยอะไรกัน ถ้าเรามาในเวแบบนี้นะมันก็จะได้มุมมองที่แตกต่างออกไปแต่ตอนนี้ก็คือเรามาแบบเหมือนผู้ประสบภัยพายุฝนนะไม่ได้ตั้งใจที่จะมาที่นี่แต่มันก็มาจนได้ เขาให้ลงได้แค่เฉพาะรถจักรยานนะครับ แต่เหมือนก็ทางก็จะปิดออกไปนะครับ เดี๋ยวดูวิวรอบๆแล้วสวยดีนะ นู่นใน เป็นภูเขานะครับผม แถวเขา บ่อทองเปล่าผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นอำเภอบ่อทองนะตรงนู้น มีหมอกขึ้นเต็มเลย เนอะน่าไปมากเลย เออนะเฮ้ยไปแถวภูเขาดีกว่ามั้ง แต่เราก็ ไม่น่าจะมีทริปเยอะนะวันนี้ เราน่าจะมีแค่ทริปเดียวนะครับผม แต่ว่าเดือนนี้ก็จะมี อะไรทริปที่เราจะไปแบบ ยาวนานนิดนึงนะ 2-3 วันนั่นแหละ นะ เพราะช่วงหลังๆมานี่ก็ตั้งแต่ ไม่ได้กางเต็นท์ใน เขายายเที่ยงนะเราก็กลับมานี่ก็มีแต่ทริปเดียว one day trip ตลอด มีคนมาเราวางกระเป๋าตรงนู้นด้วยจะหายไปเนี่ย
ในเวลาเกือบ 5 โมงเย็นผมตัดสินใจที่จะเดินทางออกจาก อ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโรธรซึ่งไปในเส้นทางเดียวกับ คนงานที่เขามาทำงานที่นี่ ผมเดินทางมาจากเกาะจันทร์เข้ามาสู่บ่อทอง จุดหมายปลายทางที่ไม่แน่นอนครั้งนี้ก็คือตั้งใจที่จะขี่ขึ้นไปบนภูเขาบนถนนที่ตัดผ่าน ภูเขาแล้วก็ อาจจะได้เจอกับวิวสวยๆเส้นทางดีๆก่อนที่จะกลับบ้านไป ถนนหนทางก็ ตรงนี้ฝนไม่ตก ถนนก็แห้งมากๆ ความรู้สึกก็คือ มันตกแค่ครึ่งเดียวของอำเภอบ่อทอง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็ไม่ตกเลย ตรงนี้เป็นเส้นทาง ช่องเขา แคบนะครับ ซึ่งจะต่อไปที่อำเภอท่าตะเกียบในจังหวัดฉะเชิงเทรา ผมตัดสินใจที่จะเดินทางไปในเส้นทางภูเขา มากกว่าเส้นทางที่ผ่านเมือง เพราะว่าน่าจะเจออะไรที่สดชื่น ผ่านป่าสวนยาง ผ่านอะไรที่เขียวขจี ตรงนี้ก็คือป่าที่แท้จริงจริงๆ ความรู้สึกว่ามัน เป็นอะไรที่เข้าสู่หน้าฝนแล้วสินะ ก่อนที่ทุกอย่างจะเขียวขจีไปมากกว่านี้ ผมขอเปิดเส้นทาง แห่งฤดูกาล ในคลิปนี้เลย